แสดงว่าพี่นิพนธ์มาบ่อย
ก็หลายครั้งแล้วนะครับ
ก็เห็นท่องได้สบายเลย
เขาเขียน พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
นี่เดี๋ยวเอาโชคไว้ให้
อันนี้ ได้หลายพลังเลย
ครับผมตอนนี้ผมกับพี่นิพนธ์นะครับมาอยู่ตรง วัดเทวราชกุญชรเนาะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่
ก็จุดขอพรองค์อมรินทร์
นี่
เทวราชเนรมิต
นะครับองค์อมรินทร์เทวราชนั่น
เนรมิต
เนรมิต
ครับ
นะฮะนี่ ประชาชนจะต้องมาขอที่นี่จุดแรกเลย
ครับ ขอพรและสมปรารถนากันมากมายแล้ว
ครับผมนะฮะ มาขอเรื่องอะไร
มาเรื่องขอเรื่องงานค่ะ
งานเนาะเนี่ยมาขอเรื่องอะไรครับ
ขอเรื่องงาน
งานเหมือนกัน
งานเหมือนกันค่ะ
เออจบเพิ่งจบเรื่องอะไรฮะ
เพิ่งจบค่ะ
เหรออ๋ออยากได้งานทำกัน มารอบที่แล้วเป็นไง
มารอบที่แล้วก็มาไหว้แค่ขอแบบให้โปรเจกต์จบผ่านเฉยๆค่ะขอจบจบ
โอ้นะฮะสำเร็จนะครับครับขอบคุณครับ วันนี้ผมมาขอพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเรื่องสุขภาพพี่
ครับ
นะ
ก็พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณท่านก็จะเด่นด้านโชคลาภและสุขภาพหน้าที่การงาน
อ๋อครับนะฮะ ขอหมดเลย
ครับ
ดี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 
ทีเดียวเลย
ครับ วัดนี้เป็นวัดที่สะอาดมากนะครับใครยังไม่เคยมามาให้ได้เลยนะครับมีสถานที่ไหว้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนาะ เอราวโนนามะเทวราชกุญชโลมหาเตโชโหติมหายโสมห มหาพโลมหิติโกมเหสโขอิมินาสกาเรนะตังเอราวะนะ นามะเทวราชกุญชรังปูเชมิ แสดงว่าพี่นิพนธ์มาบ่อย
ก็หลายครั้งแล้วนะครับ
ก็เห็นท่องได้สบายเลย
เขาเขียน
เอาพี่อ่านเหรอ ไปปล่อยปลาดิ เดี๋ยวรอคิวคนเยอะฮะเพราะว่าการปล่อยปลาเนี่ย เรามอบชีวิตให้กับเขา
อันที่ส่งเป็นไงครับ
อันนี้ผมก็มอบชีวิตให้เขาไงก็เหมือน ยังไงอะคนเราอะ ชีวิตเนี่ย มีคุณค่าสำหรับครอบครัว ถ้าเราปล่อยไปเนี่ย เขาก็ไปอยู่ครอบครัวเขา โอ้ย มีครบเลยครบวงจรเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็นไหว้พระไม่ว่าจะเป็นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญทำทานทำทานนะเนี่ยอันนี้คือทำทานนะเนี่ยปล่อยปล่อยชีวิตสัตว์เนี่ย เนี่ยแหละครับตรงนี้มาเลยครับวัดเทวราชกุญชรอยู่ตรง เทเวศนะคนมาปล่อยทั้งวันเลย
ทุกวันครับ
เหรอ
ครับผม
อืม
ลงน้ำอย่างเดียว
ข้างล่างนี่มีแหไว้ยกขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่ช่วยนะ <laughs> อ่ะ นะครับนี่ก็มีใบท่องคาถาด้วยนะนะครับดีจังเลยนะครับ
อันนี้ของของคุณพี่ใจแอนที่บอกเก็บนี่รถปูอัด
ครับ
ใจแอนรถปูอัด
อ่า
เจ็บนี่รถปูอัดเดี๋ยวร้องก่อนนี่เธอร้องก่อน
อ่ามีคำอธิษฐานด้วยนะครับข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าพระอริยเทพพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เทวดาอารักษ์แปดราศีและ แม่พระธรณี แม่พระคงคา ขอได้โปรดทราบ ข้าพเจ้าชื่อนายชัยชนะ กลิ่นพยอม ได้ช่วย สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ปล่อยไปในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลให้หมดพยานอันตรายทั้งปวง นะครับข้าพเจ้าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ขอให้ข้าพเจ้า จงหมดพยานอันตรายใดๆทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจงทำมากินเจริญรุ่งเรือง กิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจงมีเงินทองไหลมาเทมาจงมีโชคลาภไม่ขาดสายให้ร่าเริงแจ่มใส จงอยู่เย็นเป็นสุขกายภายในครอบครัว ภายในบริวารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ